บอกไม่ถูก Jack in the Box เอาอันนี้ไปให้ Jack in the Box ให้มันกลับตัวกลับใจซะ เออ คราวนี้เราก็ยังคง donate ไม่ใช่ เราก็ยังคงบริจาคไอ้เงินทั้งหมดไปให้กับการทำโครงการนะครับผมนะ โครงการสิ เออ ต้องโครงการอ่าวางไว้บนนี้ อ่า โอ้ จะวางไว้บนดอกบัว Jack in the Box มาแล้ว Jack in the Box มา เร็วๆ มันจะละมันจะตูมตาม Jack in the เออตายซะสมหน้า นี้ก็แล้วกัน โอ้ พระเจ้าช่วย กลับตัวกลับใจ Jack in the Box มาแล้ว มาได้ยังไง แจ็คอย่าเพิ่งแจ็ค กินนี่ไปก่อน ประทังชีวิตไว้ นี่ด้วยพี่ พี่ชาย เอาใบบัวบกไหมไม่ใช่ เร็วๆๆชิบหายละ โชว์ความสามารถของคนกลับตัวซะ ดูโชว์เขาหน่อยว่าคนที่เขากลับตัวแล้วมันเป็นยังไง เน่ต้องอย่างนี้แหละ อย่าเพิ่ง ใจเย็นๆพี่ ใจเย็น โอ้พี่ใจเย็น พัดมันไป ให้ครบ เออ โอ้กระโดดไปขนาดนั้นเลยเหรอพี่ชาย เอ้ยเดี๋ยว ฟีดก่อน เร็วๆ มันจะเกลี้ยงแล้ว เออ เออไว้ตรงนี้ แล้วก็ฟีดมัน เออ สโลว์ไว้ นั่นแหละ เยี่ยม มันก็ยังบินได้เนาะแต่แกนี่มันแพ้อะไร ไม่รู้ ไปคุยกันทีหลังนะพี่ ไปคุยกัน เอาไอ้พี่นี่รีบกลับมาดีจังเลย อะไรอะ มันคืออะไรอะ ผมจะจามอะ ว่าโอ้โหนี่แพงจีจัง เออ เอาไงดีอะทีนี้ นี่ก็บ่นชิบหายเลยปิดปากสิ เออนั่นแหละเยี่ยมในที่สุด เออเอาบ่นบ่นไปบ่นไป เออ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  เออ อะไรของมันเนี่ย ผมจะทำอะไรเนี่ย อ่า ตอนนี้อะไรสำคัญที่สุด เอ่อไอ้นี่ โอ พี เกิน ผมไม่เอา ผมต้องการคอนเทนต์จากพี่ชายคนนี้นะ แต่พี่แกก็แพงเหลือเกิน เอ้ย เอาละกัน เอาอันนี้อะไรเนี่ย หยาบ โอ้ โอ้ไปยอโอ้ไปเอาเออบูจูบูจูเออเราเรา Jack in the box แจ็ค แจ็ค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  แจ็ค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  ฮ่าฮ่าเอาไป อ่ะอ่ะเร็ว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  เอ้ยกดวางผิดชิบหาย โอ้โน เอ่อต้องช้าๆตรงไหน ไอ้แจ๊กกลับตัว จึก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 โอ้กลับตัวเดี๋ยวนี้กลับตัวกลับตัว อุ้ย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 ใจเย็นใจเย็นผมมีมือเดียว ภาพเสียงยังไงโอเคไหม นะอาจจะดีขึ้นหรือเปล่าผมเพิ่ม bitrate แล้วอาจจะดีขึ้นนิดนึง แต่ก็อย่างที่พูดไปตอนต้นไลฟ์อะนะ ก็แก้แล้วตั้งแต่เพิ่ม bitrate ไปยังห้าหมื่นแล้วก็ลดความ เอ่อความอะไรวะลืมเลยช่างมัน นี่แล้วก็ตรงนี้ก็เอ่อตรงนี้ใส่ โอ้มัน เอาตรงนี้ออก เออดูวุ่นวายดีว่ะ ถังเหล็กโอ้โห <laughs> ไม่ได้กินไม่ต้องกิน โอ้ยถังเหล็กทริปเปิลถังเหล็ก มันปิดการมองเห็นมันวางแผน นี่มันสุดยอดมันไม่ใช่ซอมบี้แล้วเนี่ยมองไม่เห็น เงินก็ไม่มี โอ้นี่คือสิ่งที่ทำให้ผมนั้นใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น เร็ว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  ทางไหน เลนนี้อ่ะ ผมลืมเอาสปีดมาด้วย ชิบหายแล้วเลนนี้ บันไลละ เอ้ยไม่เป็นไรผมมีพี่เห็ดรอบทิศทางอยู่ ผมเชื่อใจเขาได้ได้ไงบอกมาเจอกับเอ้ามันไปได้ยังไงนี่นี่ โอ้กินไปแล้ว เปลวไฟอันเล่าร้อน แล้วก็ทานตะวันทำไมไม่มีรถไถจะบอกต้องซื้ออีกนะ ตรงสตังก็ยังไม่ค่อยจะมี เกมนี้ช่างโหดร้ายต่อเราจริงๆ โอเค ชอบเสียงมากเลย หรือเปล่าวะผมจำเสียงมันไม่ได้เมื่อกี้มันพูดยังไงวะ ฮึไป ฮึฮึอะไรสักอย่างช่างมันเถอะ เปลวไฟอันเล่าร้อนโอ้โหทะลุไปเลย โอ้อะไรเนี่ย อ๋อ เปลวไฟอันเล่าร้อนเอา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  สามพัน หมดตัวแล้วพี่ แต่ก็ต้องใช้นะ เงียบแพ้ แล้วใครว่าผมจะแพ้ล่ะ <laughs> วิ่งมาแล้ว ไม่ต้องวิ่งไกล ตรงนี้ แอไม่ให้หรอก หยิบอากาศไป <laughs> งดงามมาก ความเหลืองความเหลืองไม่ใช่ความเหลือง ความเหลืองละอาม ละอาม ความเหลืองอลามสิ ความเหลืองละ ความเหลืองอาม ความเหลืองอะไรวะ
สำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ วันนี้เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ ก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับ
ปิดแบบปุ๊บ อ่าฮะ เฮ้ย ถืออีกแล้ว อะไรอีกอะ โอ้บิบแบบ คุณพูดยาวอย่างว่าแบบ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  แบบ ร่าร่าร่าอันนี้เยอะเยอะเกิน เยอะเกินไป ไอ้ บักนา โอ้ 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 ถึงไหม กินมัน กินมัน กิน งับ โอ้โอ้โอ้ทั้งคันเลย โอ้โห มาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว เออไม่ทันละ ไม่รู้รำคาญแล้วนะ <laughs> ก็เรียบร้อย เออเราเราเรานิดเดียว เร็วเร็วเร็วอ่าอ่าอะไรอีกเนี่ย ต้นแห่งการฟาร์มตัง ผมจะร่ำรวยและมั่งมีสีสุข เปลวไฟเอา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 ใจเย็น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 เปลวไฟเปลวไฟเงินด้วยเงินเงินอ่าฮะ โอ้โหอ่าฮะเอากดเงินไม่ทันโอ้สุดยอด จริงผมยื้อได้นะ เอ๊ะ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 อย่าพึ่ง อย่า คนกำลังร่ำรวย ชอบเสียงมันมากเลย ฟัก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  มาอีกแล้วไอ้ Jack in the Box เนี่ย Baby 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 bubble
เฮ้ย
ลุงเดฟ โดนกัดแล้วมั้งน่ะ ตายแล้ว เงียบกริบ โอ้ โอเค อันนี้ อุ้ยตรงนี้สองแถว น่าจะไม่ไหว สักนิดนึงเดี๋ยวแล้ว เอาไม่โดนปะโถ เออเออเร็ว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  อีมีแข็งไหมเอ้ยมีมีฟาดรถมั้ยสักนิดนึงก็ยังดี นั่นไง โอ้โหเลือกได้ถูกแถวมากพี่ อุ้ย ชิบหายละ ตรงนี้หน่อยสิ ตรงนี้หน่อย โอ้โห ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น แป๊บหนึ่ง ให้ได้ตั้งตัวหน่อยสิ เมื่อกี้ดีก็เยอะไปอะนะ อย่าทุบนะ ไอ้นี่เนี่ยเริ่มจะโมโหแล้วทุบอะไรทั้งหลายนะฮะ เออระเบิดไป อะไรอะมันอะไรมันเหยียบไปด้วย เออถ้าเหยียบได้ไม่เหยียบวะ เหยียบได้ไม่เหยียบเองทั้งหมดเลยวะ นี่มันเอาซอมบี้ตัวเอง เอาเพื่อนตัวเองมา ทำอย่างนั้นว่าโธ่ อ่ะ เออนี่ เออ นี่ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอยู่ด้วยกันเอออยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน ไปยังอย่าเอาอี ดีดีเดียวเอง อย่านะ เออก็ได้ไม่เป็นไรหรอกเอาไปเลย โอเค อยู่ด้วยกันก่อนอ่าลงมาอีกแล้วเอ้า พร้อมไหมใช่ไหมพี่ชาย พร้อมที่จะจบแล้วใช่ไหม ฮ่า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  อ่าตรงนี้ชิบหายแล้วไม่ไม่พี่พี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยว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  โอ้โอ้พังเอาพังเลยเหรอเอา เอา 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 ที่จะจบไปจบไปเนาะ เออแล้วแล้วไอ้ไอ้ลุงลุงลุง ลุงลุงเดียวผมหายไปไหน เอามันกลับมาก่อนไม่ได้อยากได้เพชรเอ้ยแต่เพชรก็เยอะดีเออฮันช่างลุงเดฟมันเถอะ โอ้เอานี่ไงลุงเดฟบัดดี้ลุงเดฟ มีเพลงด้วยไม่เอาอ่ะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ โอเค ไหน ยังลุงลุงยังอยู่นี่หว่า